เอาแล้ววะ โอ้โห งู งู เบ้อเร่อเลย อุ้ยงูเห่า อุ้ยตายแล้วตายแล้ว จ่าฝูง โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครจะได้บาดเจ็บอีกเนาะ งูเห่าด้วย ช่วยกัน จะได้รับบาดเจ็บอีกไหมเนาะ <laughs> ไอ้ต้นตาล ไอ้ตัวนี้ <laughs> พระเอกสวมรอย ไอ้ตัวนี้ทำไมหนีมาอะไรไม่รู้จะบาดเจ็บป่ะเนี่ย นั่น แม่ว่าบาดเจ็บแล้วตาน่ะ ไอ้พวกนี้เข้าเข้าออกออกไอ้ดำก็เก่ง อุ้ยอุ้ย จบแล้ว พอแล้วลูกพอแล้ว พอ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 เอาไปทิ้งเลย ไม่งั้นไม่จบเราดูตาแฉะอีกแล้ว แข็งนั่นเข้าแล้วพอเอ้ยอีกแล้วเจ็บอีกแล้ว ตายแล้ว บาดเจ็บอีกแล้ว ตาแฉะอีกแล้ว
เดี๋ยวไปนั่นเอา
เดี๋ยวไปใส่ยาเอา มีแต้มของเราก็ตาปิดไปข้างหนึ่งสองตัวนี้นั่งมอง เฮ้ยเฮ้ยพอแล้ว พอแล้วค่ะ แล้วตาปิดทั้งสองข้างอ่ะจับงูอ่ะกัดงูมาแล้วหนูเป็นอย่างเงี้ย เออแล้วหนูมองเห็นเลยตามแม่มาทำไมลูกปะ ไปบ้านลูกปะจะตามมาทำไมลูกเอ้ยไปลงน้ำแล้วเนี่ยล้างพิษออกแล้วเนี่ยดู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  ดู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 จ่าฝูงของเรา โดนพิษงูเห่าจ้า พิษงูเห่าคาตาเลย เป็นไงเนาะ ไปลูกไปเข้าบ้านไปลูกไป ไม่ต้องตามแม่มาหรอกแม่ตัดกล้วย ไปเข้าบ้านไปลูกไป ไปแล้ว ไปเหอะไปเหอะไปหาอะไรหาหญ้าเหรอลูกเหรอกินอะไรอ่ะหญ้ากินอะไรอ่ะ ฮะเจ็บบ่ลูกเหรอก็เจ็บอ่ะที่งูเห่าอ่ะลูก ไปลงน้ำล้างพิษมาน่ะล้างเองอะไรเองของเขาเนี่ย
มีแต้มก็ตาปิดข้างหนึ่งนะจ๊ะ
นี่จ้ะจ่าฝูงของเรา บักตูบ ตูบของเราเนี่ยจ้าจ่าฝูงจ้า ผจญภัยทุกอย่าง เฮ้ยลูก นี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่ วันนั้นก็ตัวต่อบวมเลอบวมหน้าบวมตา วันนี้ก็งูเห่าเบ้อเร่อเท่าด้ามมีดเลยงูเห่า